Yamaha NMAX 155 ตัวใหม่ครับ อันนี้จะมาเปลี่ยน เลนไฟเลี้ยวหน้า ซ้ายขวา นะ เป็นสี smoke นะครับ smoke ดำอย่างนี้นะ แล้วก็เลนไฟท้ายครับ เลนไฟท้ายเปลี่ยนเป็นสี smoke ดำเหมือนกัน นี่ NMAX นะ NMAX ตัวใหม่นะ โอเค เดี๋ยวเรารื้อทำการรื้อ จัดการให้ นี่นะ โอเค ไป ลุยกัน ยกขึ้นมาหน่อยสิ ยกไฟหน่อย เรียบร้อยเทสระบบกล่องส่งงาน อันนี้ก็เป็น เปลี่ยนเลนไฟท้ายสี smoke นะ สีชา smoke นะครับ แล้วก็นี้ test ระบบก่อนเลย ไฟเบรกหน่อย ขอไฟเบรกหน่อย ขอไฟเบรกหน่อย โอเค เรียบร้อย ไฟเลี้ยวซ้ายขวา โอเค ขวา โอเค เรียบร้อย จะไปที่ไฟหน้าหน่อย กรอบแล้ว ซ้ายขวา ไฟสูงไฟต่ำ โอเค เรียบร้อย ดับเครื่องหน่อย ขอดูหน่อยว่าสีเป็นยังไง นะ มันก็ไม่ได้ว่า เข้มมากนะ มันก็ยังแบบนั้นอยู่ เพราะว่าอันนี้เป็นสีดำ อะไรเดิมก็อยู่ใต้เบาะ อะไรเดิมอยู่ใต้เบาะ อะไรเดิมอยู่ใต้เบาะ นี่นะ อะไรเดิมก็จะอยู่ใต้เบาะเลย เนี่ยของเดิมมันจะใส ข้างหลังเป็นสีแดง โอเค ส่งงานด้วย